ที่สุดคือ Max ที่เหลือก็แค่ใจ ใหม่ Yamaha X-Max Tech Max
Air Carrier Copper ทนด้วยคอยล์ทองแดง ทนทุกสภาพอากาศ ทนจนกล้าเพิ่มการดูแลฟรี สาม ปีเต็ม Carrier Copper
ไม่ว่ายาง น้ำมันเครื่อง เบรก แบตเตอรี่ โช้คอัพ ครบทุกบริการเรื่องรถ ที่ไหน ที่ไหน ที่ไหน
ค่าบริการวันนี้เท่าไหร่ครับ
ฟรีทุกอย่างครับ Carrier ดูแลฟรี สาม ปีเต็ม แถมรับประกันอะไหล่ทุกชิ้นส่วน ห้า ปี คอมเพรสเซอร์ สิบ ปี Carrier Copper
มาม่าต้มยำกุ้ง เปรี้ยว แซ่บจัดจ้าน วู้ฮู้โจ๊กครับใหม่โจ๊กครับรสมาม่าต้มยำกุ้ง เปรี้ยวแซ่บและรสมาม่าหมูสับ หอมหมูสับ แม่เดียวกัน อร่อยเหมือนกันเป๊ะมาม่าโจ๊กครับอร่อย
นิปปอนเพนเหนือชิวยังมีบอนเวเทอร์บอนสวยทนทานนานกว่า สิบห้า ปี ปกปิดรอยแตกลายงา ทนทุกสภาวะอากาศ เช็ดล้างได้กว่า สี่แสน รอบ นิปปอนเพนสีที่คิดเพื่อคุณ
Forest เทคโนโลยีสกัดเย็นจากน้ำมันผิวมะกรูดช่วยลดผมขาดหลุดร่วง การันตียอดขายมากกว่า ยี่สิบ ล้านขวด
กล่องสูงก็มาดูและเมื่อไรอยู่จะมาลองอ่ะ วันไหนที่ท้องมันร้องจะขอ standby รอ
ใหม่ดีน่า Original กล่องสูง สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร อร่อยคุ้ม สิบบาท สิบบาทเท่านั้น
Fisherman's Friend กลิ่น citrus สดชื่นเติมเต็ม เข้มไม่เหมือนใคร เติมความ fresh ไปอีกนิด กลิ่น citrus หอมสดชื่นเต็มอารมณ์ Fisherman's Friend จากอังกฤษ
ปุ๋ยตรากระต่าย แร่ธาตุเต็มเม็ดคุณภาพคุ้มค่า มาตรฐานดีชัวร์ต้องปุ๋ยตรากระต่าย
ที่สุดของประกันโรคร้ายแรง Super ซี ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบ จาก Ocean Life ไทยสมุทรคุ้มครองโรคร้ายแรงสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ โรค รวมสูงสุด เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์และเมื่อเคลมครบในหนึ่งกลุ่มโรค ยังคุ้มครองต่อโดยไม่ต้องจ่ายเบี้ย Ocean Life Super ซี ไอ หนึ่งร้อยยี่สิบ จาก Ocean Life ไทยสมุทร
คุณอาจจะเห็นแค่รั้วธรรมดาธรรมดา แต่เราเห็นจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ดีๆ มากมาย ช่วยปกป้องทุกคุณค่าของพื้นผิวเหล็กด้วย ที โอ เอ Glipton ทู in วัน
แชมพูผู้ชายยอดขายอันดับหนึ่งที่ชาร์จพลังแกร่งขึ้นกว่าเดิม Clear Men สูตรใหม่ พลังช่วยขจัดรังแคขั้นสุดพร้อม Power Factor สยบได้ครบทั้งรังแค ความคันและความมัน มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยสยบรังแคด้วย Clear Men สูตรใหม่
ความสุขเกิดขึ้นในทุกสนาม เราพร้อมส่งต่อความสุขที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ห้าสิบห้า ปี การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ภารกิจแห่งความยั่งยืน
Air Carrier Copper ทนด้วยคอยล์ทองแดง ทนทุกสภาพอากาศ ทนจนกล้าเพิ่มการดูแลฟรี สาม ปีเต็ม Carrier Copper อย่าทิ้งตัวเอง อย่าทิ้งสัญชาตญาณสปอร์ตในหัวใจ ได้เวลาพาตัวเองกลับมา ที่สุดแห่งสปอร์ต automatic Yamaha Aerox เท่านั้น
ค่าบริการวันนี้เท่าไหร่ครับ
ฟรีทุกอย่างครับ Carrier ดูแลฟรี สาม ปีเต็ม แถมรับประกันอะไหล่ทุกชิ้นส่วน ห้า ปี คอมเพรสเซอร์ สิบ ปี Carrier Copper
ไม่ว่าช่วงเวลาจะเปลี่ยนแต่ความอร่อยไม่เคยเปลี่ยน
Forest เทคโนโลยีสกัดเย็นจากน้ำมันผิวมะกรูดช่วยลดผมขาดหลุดร่วง การันตียอดขายมากกว่า ยี่สิบ ล้านขวด
อยากผิวดูใสเห็นผลจริง ลองวาสลีนกลูต้าไฮยาผสานกลูต้าโกลและไฮยาลูรอน boost ผิวดูใสเหนือกว่าวิตามินซีสิบเท่า ผิวดูกระจ่างใสฉ่ำ glow ใน ห้า วัน ผิวดูใสออร่า ต้องวาสลีนกลูต้าท้าลอง
ธีราทรโค้งโค้งมาแล้วก็ได้โมงโอ้โห ให้กับทีมชาติไทยได้สำเร็จครับให้สารัชยิงด้วยซ้ายโอ้โห หนึ่งศูนย์ครับทีมชาติไทย
มาร่วมส่งเสียงเชียร์ช้างศึกให้ดังกว่าเดิม ช้างเคียงข้างฟุตบอลไทยตลอดมาและตลอดไป
ยังจำได้ด้วยเหรอ ว่าเรากินมาม่าแบบไหน
จำได้ทุกอย่างแหละ
อยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเก่าเหมือนตอนเรารักกัน
Carrier X Inverter. X is smart. X is clean. Carrier X Inverter.
นางแบบพร้อมค่ะ คันคันคัน ถ้าไม่ได้สิ่งที่ใช่ ดราม่ามาชัวร์เลือกใช้เคลียร์ สี่สิบแปด ชั่วโมง Itch Free ใหม่ซูเปอร์วิตามิน สิบ เท่า ช่วยปกป้องจากรังแคและความคัน มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์เคลียร์ทุกดราม่าปัญหาความคัน
Carrier X. X is elegant. X is safe. Carrier X Inverter.
จำเป็นต้องใช้เงิน ไม่จำเป็นต้องขายรถ Car for Cash พร้อมเป็นทางออกให้คุณไม่ต้องขายรถ รถยังอยู่อนุมัติไวในหนึ่งวัน Car for Cash สินเชื่อเพื่อคนมีรถ
ฟันที่คิดว่าแกร่งก็อาจจะผุได้ ถ้าปกป้องไม่ดีพอ
ปอใช้ยาสีฟันซิสเทมมาช่วยป้องกันฟันผุด้วยฟลูออไรด์สูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย พี พี เอ็ม เสริมแกร่งให้ฟันดูแข็งแรงไว้ก่อน
ช่องปากดีเท่ากับสุขภาพที่ดี
อะไรคือแรงขับเคลื่อนที่ทำให้เราไม่ยอมอยู่กับที่
นี่ โอ้โห ไป
โตโยต้าร่วมขับเคลื่อนทุกกำลังใจเชียร์ฟุตบอลไทยให้ไปไกลกว่าเดิม มาร่วมขับเคลื่อนกำลังใจครั้งประวัติศาสตร์เชียร์ทีมชาติไทยในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกกับโตโยต้า
Royal House สร้างบ้านด้วยสมอง โทร ศูนย์สอง สี่ห้าเก้า สี่หกสี่หก
Forest เทคโนโลยีสกัดเย็นจากน้ำมันผิวมะกรูดช่วยลดผมขาดหลุดร่วง การันตียอดขายมากกว่า ยี่สิบ ล้านขวด
ที่สุดคือ Max ที่เหลือก็แค่ใจ ใหม่ Yamaha X-Max Tech Max
ดาวไดกินห้าดาว ดาวคุ้ม มีประหยัดกว่า หมื่นสามพัน ไดกิน Max Inverter Star Series
มาม่าต้มยำกุ้ง เปรี้ยว แซ่บจัดจ้าน วู้ฮู้โจ๊กครับใหม่โจ๊กครับรสมาม่าต้มยำกุ้ง เปรี้ยวแซ่บและรสมาม่าหมูสับ หอมหมูสับแม่เดียวกัน อร่อยเหมือนกันเป๊ะมาม่าโจ๊กครับอร่อย
เข้ายาก
ลิซ่าพรูอุดรูเล็กสี่มิล
บายบายจิ้งจก ไดกิน Max Inverter Star Series
เวลารถชน ถ้ามีรู้ใจประกันภัย ความหงุดหงิดของคุณจะเล็กมาก
สวัสดีครับ
เล่นมือถือปะเนี่ย
เล็กจริงด้วย
ขอถ่ายรูปหน่อยนะ
ไปถ่ายรถตัวเอง
เพราะคุณรู้
ผมบอกก่อนนะผมไม่ผิด
ว่าจิงโจ้จะเอาความหงุดหงิดไป เหลือไว้แต่ใบเคลม และ รถทดแทน รู้ใจประกันภัย ลดความหงุดหงิดเหลือนิดเดียว
เซอร์ไพรส์วันหยุดกับพิซซ่าสุดพิเศษ และโค้กไม่มีน้ำตาล สูตรสำเร็จมือพิเศษของผม
แชมพูผู้ชายยอดขายอันดับหนึ่งที่ชาร์จพลังแกร่งขึ้นกว่าเดิม Clear Men สูตรใหม่ พลังช่วยขจัดรังแคขั้นสุดพร้อม Power Factor สยบได้ครบทั้งรังแค ความคันและความมัน มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วยสยบรังแคด้วย Clear Men สูตรใหม่
มาแล้ว สูตรทางรอดของเกษตรกรยุคนี้ ทางรอดของเกษตรกรยุคนี้แค่เปลี่ยนมาใช้ปุ๋ยทิพย์
Royal House สร้างบ้านด้วยสมอง โทร ศูนย์สอง สี่ห้าเก้า สี่หกสี่หก
กล่องสูงก็มาดูและเมื่อไรอยู่จะมาลองอ่ะ วันไหนที่ท้องมันร้องจะขอ standby รอ
ใหม่ดีน่า Original กล่องสูง สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรอร่อยคุ้ม สิบบาท
สิบบาทเท่านั้น
เชียร์ให้สุดทุกสูตร คู่สปอร์ตเย็นสุดขั้ว Extreme Protection ช่วยปกป้องสุดทาง โชคุบุสึเมนโฉมใหม่ ร่วมเชียร์สุดใจบอลไทยไปบอลโลก
ไม่มีอะไร
อากาศร้อนๆก็เย็นทันใจ แถมสะอาดมั่นใจได้
เชียร์ได้สุด เชียร์กับคาราบาว ให้คนไทยได้สัมผัสประสบการณ์ระดับโลก
ดาวไดกินห้าดาว ดาวคุ้ม มีประหยัดกว่า หมื่นสามพัน ไดกิน Max Inverter Star Series
อย่าทิ้งตัวเอง อย่าทิ้งสัญชาตญาณสปอร์ตในหัวใจ ได้เวลาพาตัวเองกลับมา ที่สุดแห่งสปอร์ต automatic Yamaha Aerox เท่านั้น
ดาวไดกินห้าดาว ดาวคุ้ม มีประหยัดกว่า หมื่นสามพัน ไดกิน Max Inverter Star Series
ไปกินหม่าล่ากัน
ร้อนอย่างเงี้ยเนี่ยนะ
ต้องหม่าล่ายังไง
เฮ้ย
หม่าล่าซารุราเมนกับเส้นเหนียวนุ่มในซอสซารุผสานน้ำมันหม่าล่าและหมูสับผัดหม่าล่าหอมเครื่องเทศอร่อยเย็นสดชื่นเผ็ดสไตล์ญี่ปุ่นที่
อาจิบังราเมน
ปุ๋ยตรากระต่าย
ผลผลิตเด้ดังใจ
เด็ดสมหวังเป๊ะ
ผมแตกปลาย ผมแห้งเสีย ผมเปราะขาด ใหม่ Dove Intense Repair พร้อม Smart Target Technology ช่วยบำรุงผมลึกถึง สิบ ชั้น และช่วยฟื้นบำรุงผมเสียให้ผมแข็งแรงดูนุ่มลื่นขึ้น สิบ เท่า ใหม่ Dove
ชาวไร่มั่นใจคูโบตา จะเตรียม จะปลูก ก็ประหยัดคนประหยัดแรง ดูแลมั่นใจ ให้ผลผลิตมีคุณภาพ เก็บเกี่ยวเต็มกำลัง ต้นทุนลดกำไรเพิ่ม ชาวไร่อ้อย มันข้าวโพด พร้อมพิชิตงานไร่ มั่นใจคูโบต้า
ฟันที่คิดว่าแกร่งก็อาจจะผุได้ถ้าปกป้องไม่ดีพอ
ปอใช้ยาสีฟันซิสเทมมาช่วยป้องกันฟันผุด้วยฟลูออไรด์สูงสุด หนึ่งพันห้าร้อย พี พี เอ็ม เสริมแกร่งให้ฟันดูแข็งแรงไว้ก่อน
ช่องปากดีเท่ากับสุขภาพที่ดี
เชียร์ให้สุดทุกสูตร คู่สปอร์ตเย็นสุดขั้ว Extreme Protection ช่วยปกป้องสุดทาง โชคุบุสึเมนโฉมใหม่ ร่วมเชียร์สุดใจบอลไทยไปบอลโลก
เปิดมาอัดเต็มเต็มๆเชอร่าบอร์ดโปร ไม่แตกแถมยังเนียนด้วย เทคโนโลยีไฟเบอร์เทคทำให้ผิวเรียบทาสีขึ้นง่าย ประหยัดสี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เหนียวทน เรียบจัดประหยัดสีใหม่เชอร่าบอร์ดโปร
Air Carrier Copper ทนด้วยคอยล์ทองแดง ทนทุกสภาพอากาศ ทนจนกล้าเพิ่มการดูแลฟรี สาม ปีเต็ม Carrier Copper
ยังจำได้ด้วยเหรอ ว่าเรากินมาม่าแบบไหน
จำได้ทุกอย่างแหละ
อยากให้เธอยิ้มได้เหมือนเก่าเหมือนตอนเรารักกัน
ค่าบริการวันนี้เท่าไหร่ครับ
ฟรีทุกอย่างครับ Carrier ดูแลฟรี สาม ปีเต็ม แถมรับประกันอะไหล่ทุกชิ้นส่วน ห้า ปี คอมเพรสเซอร์ สิบ ปี Carrier Copper
Forest เทคโนโลยีสกัดเย็นจากน้ำมันผิวมะกรูด ช่วยลดผมขาดหลุดร่วง การันตียอดขายมากกว่า ยี่สิบ ล้านขวด
ไม่ว่ายาง น้ำมันเครื่อง เบรก แบตเตอรี่ โช้คอัพ ครบทุกบริการเรื่องรถ ที่ไหน ที่ไหน ที่ไหน